พยางค์หมายถึงหน่วยเสียงเล็กที่สุดของคำที่ออกเสียงได้ในจังหวะเดียว หรืออธิบายง่ายๆ คือ เสียงที่เราเปล่งออกมาในหนึ่งจังหวะการออกเสียงของคำหนึ่งหนึ่ง พยางค์ประกอบด้วยเสียงพยัญชนะต้นเสียงสระ เสียงวรรณยุกต์และอาจมีเสียงตัวสะกดด้วย คำบางคำอาจมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ ตัวอย่างคำหนึ่งพยางค์เช่น พ่อ แม่ เป็ด นก ปิ่น สอน อ่าน คำสองพยางค์เช่น การบ้าน ดอกไม้ ขนม ทุเรียน อาหาร พุทรา คำสามพยางค์เช่น ภาษาไทย มะละกอ นาฬิกา สุโขทัย ชายทะเล คำสี่พยางค์เช่น กระจุ๋มกระจิ๋ม กองทัพอากาศ สระบุรี ถนนหนทาง อุดรธานี คำห้าพยางค์เช่น กาญจนบุรี ต้มยำกุ้งน้ำข้น สับปะรดภูแล ใหญ่โตมโหฬาร วิชาภาษาไทย ขยันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ สักวันจะเก่งนักเรียนทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดใจ ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ